หยังละบาดนี่ โอ้พี่ ฟงมาฮอดพี่ โอ้ย ว้าย โอ้ โซ่ขาด โอ้ย โซ่ขาดอีกแล้ว เดี๋ยว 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 2K ค่าเลยบุญ ไป รถคันไหนดับ โอ้ย รถดับ ครับผม หลังจากที่ใส่กากบาทแล้วนะครับ ก็สิมาดึงรอบที่สองนะครับ รอบแรกกำลังสิขึ้นนะครับ กากบาทแตก งานหยาบเลยครับ รถกะคาตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตอนนี้สิบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ขึ้นบ่ขึ้น คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่าขวดออกหลายละ ขวดออกหลายแล้ว นี่ครับ ขวดร่องออกหลายจักหน่อยครับ เนี่ย น่าจะโดนจุดแล้วก็ไปเลยแล้วครับบัด เดี๋ยวจังสิมาลากกับลูก คิดว่านะ ถ้ามันคือความคิดนะ อ่ะ มาเบิ่งครับ ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ โซ่กันยาวขนาด ไป ว้าย มันลงอีกแล้ว ขึ้นวะนี่ อ้าว ขึ้นอยู่ มันทานังสองเนาะ อันนี้ก็หน้ามันเงยมันกลายเป็นนั่งไปเลย ย่นโซ่เขาอีกได้ปะ ดึงใกล้ๆกันจักหน่อย โอ้คิดว่าจะคือความคิดบ่แม่นล่ะ ว่ามันจะขึ้น บ่ขึ้น ขวดอีก ลงแล้ว โอ้ ว่ามันจะขึ้นง่ายเว้ย ว่ามันจะตูดจุดไปรถ พี่ โอ้ย โอ้โซ่ขาด มังหันรุดบันนี้ขาด โอ้ขาดเลยครับ โซซินี่ละมั้งนี่ขาด โซ่โมมันเฮ้ย พุ่นถ้าพุ่นก็รุดในไปได้ปลาพุ่นอ่ะ ออกบ่ละดัน โอ้ขาดเงาอยู่ตัวนี้ โอ้ยโซ่ขาดอีกแล้ว โอ้โห ขาดเครื่องเลยได้บาทเนี่ย รถสิขึ้นเลยโซ่ขาดก่อน
รถตีนตัวโซ่ขาดก่อน รถที่ขึ้นแล้วโซ่ขาดมันก็ตีนนี่แหละรถที่มากเลย
โอ้ขาดเครื่องเลยครับ ขาดเครื่องเลย
โซ่ขาดก็เดินไปแล้วได้รถเกียร์ กูจะเอาแต่ตัวนี้มันสามโพดตัว
ลองถอยลงมามึงก็ได้สปา ขาดคอรอขาด สี่เทือหาเทือล่ะ ไง
ว่ามันปวดบ่ ถ้ามันขึ้นจากนี้มันก็ได้แล้วนะเดี๋ยวกูถอยมา
เอาลองมึงไหมครับผมเฮ็ดสู่ให้สั่นก็เก่าให้เหลือเส้นเดียวไป เมื่อกี้2 เส้นครับ ขาด4 เทื่อ เอาลองมึงครับ โอ้คันนี้ค่าประมาณนี้ โซ่บ่ขาด แต่ว่าดึงบ่ขึ้นบาดนี่ โอ้ยบ่ขึ้นครับ เอาครับผมบาดที่นี่เอาสลิงมานะครับ มาดึงมึงคิดว่าจะขึ้นบ่เอา โอกาสขึ้นนี่ยากอยู่ดอกครับเพราะว่ามันนั่งหักข้างล่าง แต่ว่าก็ลองดึงลองมึง เอา ขาลมอยู่ครับ ปั๊มลมอยู่ เกียร์อีตันมันมีลมเขาเกียร์บ่ได้ หยังละบาทนี่ ฮะ โอ้ย ไปใช้ละบาทนี่มันเสียไปใช้แล้ว เอง
นอกตัวเดียวนึงเนาะ
นะใช่ป่ะ
ตัดออกเกียนออก
โอ้พี่ พวงมหอดพี่ โอ้ย ผมบอกแล้วว่าให้ห้องดีๆ เรียบร้อยครับ บอกอันหนึ่งกับอันหนึ่งโอ้ เอาครับผมเปลี่ยนทางสลิงแล้วก็หาหมองคลองใหม่ มามึงขึ้นบ่ขึ้นมาเนี่ย จักเทือเทือไหนล่ะครับนับหลง เอาไป เดี๋ยว 2K ค่าเลยบุญ ครับผมเดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อนยับหาหมองก่อนมาเนี่ย ขึ้นบ่ สิใส่รถไถมาสิได้รถไถมาดันน้ำได้บ่เนี่ยรอบนี้ ไป ไป รถคันไหนดับ โอ้ยรถดับ 3M ดับ โอ้ยก็เป็นตะขึ้นยากเลย นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนสิค่ำเลยเนี่ยเมื่อตะเวนเนี่ย ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ตีงเลย จังใด โอ้ ยับไปก็ยังอยู่ท่าเก่าอยู่ มัน ป๋ามันต้องเอาเสียมมากดร้องก่อน
เอามา บุกเนี่ยอันมุกกุกบึกจิกดู
เออ
นี่สวะไปกวนไหม
เอาเสียมมากดร้องออก กดแล้วก็เอาไม้
ร่องนี่บ่ กวนแล้วห้องนี่ถอยมันขึ้นมาหน่อยได้ปะ
บอกภาษาไทยบอกภาษาไทย
ถอยมันขึ้นมา ถ้าถอยขึ้นมาได้จังหวะเดี๋ยวเพราะนั้นไปมันไปเลย
ห้องนี่บ่
นี่เข้าห้องหลังก้นดีๆห้องถอยขึ้นมามาห้องมันดีๆก่อน แล้วเอาใหม่ แต่นั้นบ่ขึ้น
อ๋อกล
เออมันเป็นหน้าผาไปเรื่อย
กดร้องแล้วก็
เออ
ถอยให้มันหยับมา
เออให้มันหยับมา
ให้มันหยับมาสักหน่อย
หยับมาจังหน่อยแล้วก็
แล้วก็ดึงไปข้างหน้าโลด
ไปดิ
หำมันเป็นยังไงล่ะป่าเนี่ย
หำมันตูด ปีกหำมันเดินตูดกันปีกหำมัน
ปีกหำก็มี
ปีกหำรถ
โอ้ย
ปีกหำก็จม
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นกดให้เพิ่นกดร้องก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งต่อ ตอนนี้ 2K เราก็จะคาแล้วนะ
ห้องอยู่ขั้นไหนกันล่ะ
โอ้ยสมพรปากกันนะเสียเจ้า
ไปหายังไงมันนี่
จะสิคำแล้ว เอาแม่ขึ้นยังเหลือลูกแล้วลูกก็พาละมาอยู่พุ่น ครับผมเดี๋ยวลองกันไหมอีกจักรอบนึงครับ เพราะว่ากลออกจักหน่อยแล้ว อันนี้ก็สิดึงแล้วก็สิเอาขั้นนี้ดันพร้อม เอา ดับอีกแล้ว 3M เอาใหม่ เอาใหม่ มันสิไปแล้วเนี่ย โอ้ย คือบ่แฮงไอ้เนาะ บัดยามให้แฮงก็ได้รถ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเสี่ย เจ้าจังไหนดิ ฮะ เอายังไง ค่ำไปได้นี่ สิฮอดขวบไปดิ
รอติดตามพรุ่งนี้เช้าครับ
มื้ออื่นอีกบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ยังมีมื้ออื่นอีกอยู่ นี่ครับ สรุปแล้วบ่ขึ้น บ่ขึ้น มื้อนี้ ใส่แมคโครบาดนี่ ถ้าแมคโครครับมื้ออื่น หูแจ้งตาใสเพิ่นจังสิมาเฮ็ดให้ มันสิค่ำแล้วครับเนี่ย สาหัส คาทรายมึงเนี่ย มุ่นเบิดรถ เพิ่นบ่อยากให้ดิ้นนะครับ มันสิมุ่นไปหลายกว่านี้ จ้างแมคโครถืกกว่าซ่อมรถว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับ เทิงเอารถไถมาดัน ก็ยังบ่ขึ้นอยู่ คาทราย รุ่นขนาดว่าฝนตกใส่เลยครับเนี่ย ทีแรกก็ว่าสิเอาไม้ฮองลองเบิ่งครับ แต่ว่าหันแม่ขึ้นได้มันก็สิยากลูกคือเก่านี่ เอาสรุปแล้วมื้ออื่นครับ เพิ่นจะเอาแมคโครมาเอาขึ้นนะครับ บ่รู้ว่าผมจะได้มาบ่ ฮะ ก็หันบ่ไปไสก็สิมาอยู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวจะมาติดตามชมกันตอนต่อไป